ทำไมคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตถึงสามารถผ่านเหตุการณ์ร้ายๆมาได้โดยตลอดแทบจะไม่มีเหตุการณ์หนักๆครั้งไหนที่ทำให้เขาเหล่านั้นยอมแพ้ได้เลยคนฉลาดเหล่านี้เขาคิดเก่งถึงขั้นที่ว่าเวลาชีวิตของเขาเข้าขั้นวิกฤตหนักๆเขาสามารถเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ให้ดีขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าคุณรู้ไหมครับว่าเหตุการณ์ที่หนักที่สุดในชีวิตจะเปลี่ยนเราให้เป็นคนละคนได้เลยเราเรียกกันว่าเหตุการณ์สะเทือนใจนับทุกเรื่องนะไม่ใช่แค่เฉพาะกับเรื่องเงินกับเรื่องงานเคยเจอเรื่องทำนองนี้ไหมครับบางคนที่คิดจะมีธุรกิจการงานเป็นของตัวเองเรียนจบมาไฟแรงจัดยืมเงินแม่มาลงทุนกับสินค้าปรากฏว่าสินค้าไม่มีใครต้องการหาคนซื้อไม่ได้แล้วเงินก็ละลายไปกับแม่น้ำก็ยังไม่ยอมแพ้นะก็ลงไปทำธุรกิจอีกหลายอย่างเลยแต่ก็ไม่มีธุรกิจสักตัวหนึ่งที่สำเร็จเสียความรู้สึกมากสุดท้ายก็รับภาระไม่ไหวแล้วก็กลับมาทำงานประจำในที่สุดแต่คุณรู้ไหมเวลาที่เราล้มเหลวหลายๆครั้งเนี่ยคนที่ไม่ได้ฝึกวิธีคิดมาแบบเก่งๆเนี่ยเวลาล้มเหลวบ่อยๆเขาจะสูญเสียความมั่นใจไปเยอะมากส่งผลให้ไม่กล้าคิดทำอะไรใหม่ๆนี่เป็นเรื่องอันตรายที่เกิดขึ้นกับคนจำนวนมากเคยผ่านประสบการณ์แบบเฉียดๆเหล่านี้กันมาบ้างไหมครับนี่แหละครับที่เรียกกันว่าเหตุการณ์สะเทือนใจคุณคิดดูสิครับว่ามันรุนแรงแค่ไหนจากคนที่มีความเชื่อมั่นในการทำธุรกิจมากๆแต่พอทำงานทำธุรกิจแล้วไม่เป็นอย่างที่คิดเขากลับเปลี่ยนเป็นคนที่หมดความมั่นใจในทันทีมีตัวอย่างของผู้หญิงคนหนึ่งเธอเป็นคนที่น่าสงสารมากๆเกิดมาตั้งแต่เด็กโดนผลกระทบจากโรคร้ายทำให้ร่างกายของเธอไม่สามารถสะสมไขมันเอาไว้ได้เลยส่งผลให้เธอเนี่ยมีร่างกายเหมือนกับตุ๊กตายางที่โดนปล่อยลมออกจนหมดครับนึกภาพตามนะเธอเหลือผิวหนังหุ้มกระดูกน้อยมากๆน้อยขนาดที่ว่าใบหน้าของเธอเนี่ยฟีบจนเห็นทรงกะโหลก และเนื้อหนังทั้งร่างกายของเธอเนี่ยก็แนบติดกระดูกเลยครับ ใครที่ได้พบเห็นเธอเป็นครั้งแรกก็มักจะตกใจกลัวกับสภาพที่เห็น จินตนาการดูถ้าเราเรียนอยู่ชั้นประถมแล้วมีเพื่อนที่รูปร่างหน้าตาแบบเนี้ยเดินเข้ามาในห้องเรียนถึงแม้ว่าเธอจะยิ้มให้แต่คนส่วนใหญ่ก็คงจะรู้สึกแปลกว่าเธอเป็นอะไรเธอก็โดนเพื่อนล้อเลียนเหยียดหยามต่างๆนานาทำให้เธอเติบโตมาด้วยความทุกข์ใจมากๆยิ่งเวลาที่เธอเดินในที่สาธารณะคนก็จะมองเหมือนว่าเธอเป็นตัวประหลาดจนกระทั่งวันหนึ่งเกิดเหตุการณ์ที่รุนแรงที่สุดในชีวิตเมื่อเพื่อนถ่ายคลิปวิดีโอของเธอแล้วอัปโหลดวิดีโอลง YouTube ตั้งชื่อคลิปว่าผู้หญิงที่น่าเกลียดที่สุดในโลก คลิปนี้ได้ถูกแชร์กระจายออกไปเยอะมากและส่วนใหญ่เนี่ยเจอแต่คอมเมนต์ลบๆมันมีความคิดเห็นหนึ่งครับที่โหดร้ายมากๆและเสียดแทงหัวใจของเธอเลยอะเขียนไว้ว่า ได้โปรดเมตตาต่อโลกใบนี้เถอะ ช่วยไปหาปืนมาสักกระบอกแล้วระเบิดหัวตัวเองตายไปซะโลกใบนี้จะได้สวยงามขึ้นบ้าง โอ้ยเธอจะเจ็บปวดแค่ไหนเนี่ยเอาจริงๆที่ผมอ่านเจอเรื่องนี้ผมก็สะดุ้งเหมือนกันนะไม่คิดว่าเธอจะโดนหนักขนาดเนี้ยลองคิดดูนะครับถ้าเราเจอเหตุการณ์ที่รุนแรงแบบนี้เหมือนเธอ เราคงจะรู้สึกกับตัวเองตลอดเวลาว่าทำไมฉันต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปในเมื่อไม่มีใครรู้สึกดีกับฉันเลย ความรู้สึกนี้เองที่สะสมมาเรื่อยๆจนกระทั่งเธอเปรียบชีวิตตัวเองเนี่ยเหมือนกับการขับรถมาถึงทางแยกเส้นทางที่หนึ่งที่มีคนมาพูดตัดสินเธอว่า แกมันตัวประหลาดแกมันน่ารังเกียจแกเป็นผู้หญิงที่น่าเกลียดที่สุดในโลก กับเส้นทางที่2เธอตั้งคำถามกับตัวเองว่าอะไรที่มากำหนดชีวิตฉันกันแน่ เสียงคนอื่นหรือว่าเสียงของตัวฉันเอง พอคิดได้แบบนี้เธอเลือกหักพวงมาลัยไม่สนใจคนที่มาตัดสินต่อว่าเธอเลือกที่จะกำหนดชีวิตตัวเองเธอเอาสมุดมาเขียนความฝันฉันอยากเรียนให้จบการศึกษาฉันอยากเขียนหนังสือของตัวเองฉันอยากเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจ และในที่สุดเธอเรียนจบการศึกษามีหนังสือออกมา4เล่มและได้ขึ้นเวทีระดับโลกอย่าง TED Talk ครับเวทีนี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหนนะคุณจะมีเวลาพูดแค่18นาทีกว่าๆและนี่คือผู้หญิงที่ชื่อว่าลิซซี่เวลัสเกส เรื่องนี้สอนให้เราได้คิดว่า ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงแค่ไหนมันไม่ได้สำคัญเท่ากับการที่คุณคิดยังไงต่อเหตุการณ์นั้น เพราะถ้าคุณตัดสินใจรับสักความคิดหนึ่งเข้ามาในสมอง แม้มันจะเป็นความคิดเล็กๆเนี่ย แต่เมื่อคุณคิดบ่อยๆคิดนานๆ เท่ากับการที่คุณกำลังเลี้ยงดูความคิดนั้นอยู่ เมื่อถึงวันหนึ่งที่คุณเลี้ยงดูจนความคิดมันเติบโต เมื่อนั้นแหละครับที่ความคิดของคุณมันจะมีความสามารถสูงมาก คำถามที่น่าคิดก็คือว่าถ้ามันเป็นความคิดในด้านลบที่มันเติบโตล่ะความคิดของคุณมันจะมีพลังทำลายล้างชีวิตของตัวเองได้มากแค่ไหน แล้วคุณยังจำเหตุการณ์ครั้งสำคัญได้ไหมครับ วันที่1มกราคมปีคศ1863 150 กว่าปีที่แล้วเนี่ยอับราฮัมลินคอล์นประธานาธิบดีของอเมริกาได้ลงนามชื่อของตัวเองในประกาศเลิกทาสแต่คุณรู้ไหมว่าวันถัดมาคนที่เคยเป็นทาสเป็นยังไงต่อคนที่แยกตัวจากนายทาสออกไปใช้ชีวิตอิสระมันมีอยู่น้อยมากๆส่วนใหญ่ยังคงใช้ชีวิตอยู่แบบเดิมหมายความว่าแม้อดีตทาสจะมีอิสรภาพแล้วเนี่ยสามารถออกไปจากที่ที่เคยอยู่ได้แล้วแต่พวกเขาก็ไม่ใช้สิทธินั้นอยู่ดี คุณพอจะเข้าใจความคิดของคนในยุคนั้นไหมครับ พอเกิดเหตุการณ์ครั้งใหญ่มันก็มีคนจำนวนหนึ่งที่เลือกจะคิดแบบเดิมเพราะเลี้ยงดูความคิดแบบนี้มันนานจนมันเติบโตแล้วก็เลือกที่จะอยู่กับเจ้านายตัวเองเพราะว่ามันปลอดภัยไม่ต้องมาเสี่ยงกับชีวิตใหม่เพราะไม่รู้จะเจออะไรบ้างในอนาคต จากเรื่องราวทั้งหมดคุณเห็นหรือเปล่าว่า ทุกการตัดสินใจในเหตุการณ์ต่างๆคุณจะเลี้ยงดูความคิดนั้นอย่างดีเสมอ สังเกตดูดีๆ เคสแรกเลยทำธุรกิจแล้วล้มเหลว เราก็คิดกับตัวเองว่าโอ้ยฉันไม่มั่นใจเลยว่ะ นี่คือการเริ่มเลี้ยงดูผ่านความคิดแล้วนะ แล้วเราก็เอามาบอกกับคนอื่นต่อโอ้ยธุรกิจยุคนี้คนอื่นก็ทำไปก่อนแล้วถ้าจะเริ่มตอนนี้ไม่ทันหรอก เห็นปะเราเลี้ยงดูมันผ่านคำพูดด้วยยิ่งเข้มข้นขึ้นไปอีก สุดท้ายก็ปล่อยชีวิตเลื่อยเปื่อยนอนอยู่บ้าน นี่คือการที่เราเลี้ยงดูผ่านการลงมือทำแล้วนะ กลายเป็นว่าความคิดมันเติบโตเต็มวัยมากๆเพราะเราเลี้ยงดูมันอย่างตั้งใจ ฟังเห็นภาพไล่ตามกันมาแบบนี้ เพื่อให้คุณเข้าใจว่าทุกครั้งที่ชีวิตเกิดเรื่องใหญ่ ช่วงเวลาที่สำคัญอย่าเพิ่งด่วนตัดสินสิ่งที่เกิดขึ้น แค่เพราะคุณรู้สึกไม่ดีณจังหวะเวลานั้น ให้คุณเข้าใจชีวิตว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันเกิดขึ้นเพื่อปรับสมดุลบางอย่าง เพื่อให้คุณได้เรียนรู้จากมัน เหมือนเหตุการณ์ของลิซซี่อะครับ ถ้าตัดความโชคร้ายของเธอออกทั้งหมดในชีวิต คุณคิดว่าเธอจะได้เป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจไหมครับ ไม่มีทางนะ เพราะว่ามันไม่มีเหตุการณ์อะไรมากระตุ้นให้เธอคิดไง ให้คุณเข้าใจตรงนี้เลยนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณเนี่ย ส่งเนื้อหามาให้คุณตลอด มันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าคุณจะรับเอาเนื้อหาไหนออกมาใช้งาน คำถามคือ คุณจะรับเอาเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ หรือเป็นโทษกับตัวเองล่ะครับ ฟังตรงนี้จบ ถ้าคุณชื่นชอบ episode นี้เข้ามาพูดคุยกันได้ใต้โพสต์นี้เลย ถือซะว่าเป็นการส่งกำลังใจให้กันและกันทุกวัน คุณรู้ไหมว่าทุกเช้าที่ผมตื่นมาเนี่ย สิ่งที่ทำให้อยากตื่น คือตื่นมาอ่านความคิดเห็นของทุกคนนั่นแหละ ทุกคนทำให้ผมรู้สึกว่าชีวิตมันมีความหมายจริงๆนะ เอาเป็นว่าถ้าคุณฟังแล้วได้ประโยชน์ก็สนับสนุนกันต่อไปเนาะ เพราะว่าเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยบางส่วนก็มาจากประสบการณ์ ความรู้ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ถ่ายทอดมา หรือเรื่องเล่าของลิซซี่ก็มาจากหนังสือทักษะของความสุข รวมๆแล้วก็มาจากบุคคลที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิต เอาไปใช้งานได้เลย ใครที่เพิ่งมาใหม่แล้วชอบฟังเกี่ยวกับวิธีคิดในการดึงดูดความสำเร็จต่างๆในชีวิตเนี่ยยังมีเนื้อหาที่อัปเดตอีกเพียบเลย กดติดตามกด Subscribe ช่องนี้ไว้ และยิ่งถ้าอยากฟังเนื้อหาไวๆ ก็กดสั่นกระดิ่งได้เลย พบกันใหม่ใน episode ต่อไปกับผม Eiffel Amazing Storytelling ครับ